หญิงสาวธรรมดาผู้มีการงานดี เป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าเด็กของบริษัทชื่อดัง กลับต้องมาพบกับปรากฏการณ์ที่ตัวเธอเองนั้นยังไม่คาดคิด ว่าเป็นเพราะเหตุใดทำไมถึงเป็นแบบนี้กับเธอ แต่ทว่าวันหนึ่งหญิงสาวปริศนาก็ได้ปรากฏขึ้น เธอมาไกลจากฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งของโลก เธอมาในนามของผู้ช่วยเหลือ และต้องการมาช่วยปกป้องหญิงสาวคนนี้ ให้หลุดพ้นจากสิ่งที่เธอกำลังเป็นอยู่ มาลุ้นดูกันว่าหญิงสาวปริศนาคนนี้จะสามารถช่วยเหลือเธอได้หรือเปล่า หรือว่า สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอแนะนำหนังสยองขวัญเรื่องใหม่ที่เพิ่งออกตัวมาในปี 2022 และก็เป็นหนัง no name อีกเช่นเคยสำหรับช่องของพวกเราครับ กับเรื่อง Nocebo หรือในชื่อภาษาไทยคือแม่บ้านหมอผี และก่อนอื่นก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ผมและทีมงานจะขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี ที่ได้เข้ามาช่วย donate ค่ากาแฟให้กับพวกเราครับท่านแรกเป็นผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามได้ donate มาให้กับเราเป็นจำนวนเงิน 100 บาทครับและท่านที่ 2 ขอขอบคุณคุณเศรษฐวุฒิที่ได้ donate มาให้กับเรา 150 บาทครับผมและทีมงานซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านยังคงเอ็นดูและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป พวกเราขอให้ทุกท่านร่ำรวย และอยู่คู่กับช่องของพวกเราต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วรับชมรับฟังหนังเรื่องนี้กันเลย เปิดเรื่องกันมาที่ครอบครัว3พ่อแม่ลูกที่ประกอบไปด้วยคริสตินผู้เป็นแม่ ฟิลิกซ์ผู้เป็นพ่อและลูกตัวน้อยคือบ๊อบครับ นับได้ว่าทั้ง 3 คนเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีบ้านหลังใหญ่โตและการงานที่ดี อย่างที่แอดได้ว่าเอาไว้ในตอนต้น คริสตินเธอเป็นถึงดีไซเนอร์ชื่อดัง ที่ออกแบบเสื้อผ้าสุดฮิตสำหรับเด็ก และงานของเธอตอนนี้ก็นับได้ว่าเป็นไปได้สวยเลยทีเดียวละครับ จนกระทั่งเธอได้รับสายปริศนามาสายหนึ่ง ซึ่งเมื่อสายการสนทนาได้จบลง เราจะเห็นได้ถึงสีหน้าของคริสตินครับว่ามันต้องเป็นข่าวร้ายอย่างแน่นอน ระหว่างเวลาเดียวกันนั้น คริสตินก็กลับได้พบกับสุนัขปริศนาตัวหนึ่ง ซึ่งที่แห่งนี้มันก็ไม่ใช่ที่ที่มันควรอยู่ซะด้วยซ้ำและภายใต้รูปลักษณ์ที่น่าสยดสยองของมัน ก็ประกอบไปด้วยเห็บหมัดตัวใหญ่นับไม่ถ้วน มันไม่รอช้าสะบัดเห็บหมัดเหล่านั้น จนกระเด็นกระดอนออกไป และบางส่วนก็กลับมาติดตัวคริสตินเป็นที่เรียบร้อย เชื่อว่าฉากนี้อาจจะทำให้หลายๆ คนต้องขนหัวลุก และถึงขั้นอวสานอาหารเย็นเลยทีเดียวล่ะครับ จนเมื่อสติของคริสตินกลับมาอีกครั้ง ก็พบว่าสิ่งที่เธอได้พบเห็นก่อนหน้านี้ มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เธอสร้างเอาไว้ แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่ามันมีเห็บหมัดตัวหนึ่งได้ติดอยู่บนคอของเธอเป็นที่เรียบร้อย จนเมื่อเวลาผ่านไป ตอนนี้ก็เห็นชัดแล้วล่ะครับว่าอาการของคริสตินนั้นยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพความฝันที่หลอกหลอนเธอ และทำให้เธอต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาทุกครั้ง คริสตินในตอนนี้อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายหรือจิตใจ เธอถึงขนาดต้องพึ่งยารักษาทางจิต แต่คริสตินก็ยังคงพยายามใช้ชีวิตตามปกติ พยายามฝืนเพื่อไม่ให้ลูกตัวน้อยของเธอ ต้องรู้สึกว่าเธอนั้นผิดแปลกไป และวันนี้ก็เป็นวันเดียวกันที่เธอต้องออกไป present เกี่ยวกับสินค้าตัวใหม่ของเธอที่เธอเพิ่งดีไซน์ออกมาใหม่ โดยคริสตินนั้นจะมีรองเท้าสีแดงนำโชค ทุกๆ ครั้งก่อนที่เธอจะออกไปดีลงาน เธอมักจะใส่รองเท้านำโชคของเธอทุกครั้ง แต่มาวันนี้เธอผิดวิสัยเป็นอย่างมาก เธอดูกังวลกับการตัดสินใจของบอส จนเนื้อตัวของเธอสั่นเทาและไม่เป็นอันทำอะไรเลยแหละครับ แต่โชก็ยังคงเข้าข้างเธอ เมื่อกลับมาที่บ้านได้สักพักบอสของเธอก็โทรกลับมา และตอบตกลงดีลของคริสตินเพียงแต่ว่าบางสินค้านั้นอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงการดีไซน์อยู่เล็กน้อยแต่เพียงไม่นานหลังจากเธอดีใจหญิงสาวปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าเธอมาตามคำขอของคริสตินและมาช่วยดูแลอาการของคริสตินให้ดีขึ้นเธอแนะนำตัวกับคริสตินราวกับเคยรู้จักกันซึ่งเธอก็มีชื่อว่าไดอาน่าครับเธอเดินทางมาไกลจากฟิลิปปินส์ตามคำขอที่คริสตินได้ขอเอาไว้ซึ่งคริสตินเองก็จำไม่ได้ครับว่าเธอจ้างไดอาน่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ด้วยความที่ไดอาน่ามาจากฟิลิปปินส์แล้วหากไม่รับเธอเข้ามาก็ดูจะเป็นการเสียมารยาทคริสตินก็ช่างเป็นคนที่ใจดีใจดีแม้ไม่เคยรู้จักกันแถมตัวเองยังจำไม่ได้เธอคงนึกว่าเป็นอาการสมองเสื่อมของตัวเองที่ช่วงนี้เธอนั้นมักจะเป็นบ่อยๆแต่บ้านของคริสตินนั้นก็ใหญ่โตมากพอครับพอที่จะมีห้องเหลือให้กับไดอาน่าอาศัยอยู่แถมเธอก็ยังต้อนรับไดอาน่าเป็นอย่างดีไดอาน่าคนนี้เธอมาพร้อมกับอุปกรณ์มากมายแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับไดอาน่าในกระเป๋าใบนั้นมันคือรูปภาพใบหนึ่งที่เธอเอาแต่ดูด้วยความคิดถึงก่อนที่ภาพในจินตนาการของเธอได้ผุดขึ้นมาแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่มีลูกสาวเหมือนกันหลังจากนั้นไดอาน่าได้สังเกตเห็นเห็บหมาตัวใหญ่เหมือนมันกำลังเริ่มคลืบคลานเข้ามาหาเธออาจเป็นเพราะเธอมีความชำนาญในด้านนี้ทันทีที่เธอมองเห็นเห็บตัวนั้นเธอก็ได้นำมันมาใส่กล่องด้วยความใจเย็นคงจะแปลว่าคริสตินจ้างหมอผีมาถูกคนแล้วล่ะครับเพียงไม่นานรถของฟิลิกและบ๊อบก็มาถึงบ๊อบและฟิลิกกลับแปลกใจที่คนแปลกหน้าอย่างไดอาน่ามาอยู่ในบ้านของพวกเขาได้อย่างไรแต่ไดอาน่าก็ดูจะมีอัธยาศัยที่ดีมากพอครับเธอเข้ามาทักทายกับทั้งคู่ด้วยความนอบน้อมแต่บ๊อบในตอนนี้เหมือนจะไม่ชอบคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่เลยเอาแต่แสดงปฏิกิริยาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่จนถูกแม่ของเธออย่างคริสตินดูว่าตลอดไดอาน่าได้กลับมาที่ห้องของเธออีกครั้งและพยายามเก็บกวาดเศษเถ้าจากปล่องไฟในระหว่างที่เธอกำลังเก็บเศษเถ้าอยู่นั้นก็กลับได้ยินเสียงบ่นของฟิลิกซ์ผ่านช่องอากาศเล็กๆที่เชื่อมไปยังห้องทำงานของคริสตินว่าคริสตินคิดยังไงถึงอนุญาตให้คนนอกเข้ามาในบ้านโดยที่ไม่มีการบอกกล่าวเลยสักนิดคริสตินเองก็ยังคงงงเหมือนกันว่าเธอไปจ้างผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่เมื่อเธอมาแล้วและมาไกลก็ต้องให้เธออยู่ก่อนโดยคริสตินนั้นขอเวลา1 อาทิตย์หากผู้หญิงคนนี้ยังอยู่และเธอก็ยังไม่ดีขึ้นเธอจะเลิกจ้างไดอาน่าทันทีโดยความที่ไดอาน่ารับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเธอเลยต้องสร้างความประทับใจให้กับครอบครัวโดยการลงมาทำอาหารให้กับพวกเขาครับแต่ในระหว่างที่เธอกำลังปรุงอาหารเธอก็จะแอบใส่สมุนไพรบางอย่างลงไปซึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งในการรักษาคริสตินก็เป็นได้ครับและอาหารที่ไดอาน่าได้ปรุงลงไปนั้นสามารถสร้างความประทับใจให้กับทุกคนได้รวมถึงบ๊อบเองแม้ว่าเธอจะปากแข็งอยู่แต่สีหน้าของเธอก็บ่งบอกว่าอาหารของไดอาน่านั้นอร่อยแต่จู่ๆระหว่างที่คริสตินกำลังทานอาหารอยู่นั้นอาการแพนิคของเธอก็เริ่มกำเริบอีกครั้งมันรุนแรงจนขนาดทำให้คริสตินนั้นเริ่มชักเกร็งไดอาน่าเองก็ไม่นิ่งเฉยครับเธอสามารถเข้าไปดูแลคริสตินอย่างง่ายดายครับเพียงแค่ทำการจั๊กจี้คริสตินเพียงนิดเดียวอาการชักเกร็งของเธอก็หายไปทันตา ในตอนแรกทั้งฟิลิปและบ๊อบก็ประหลาดใจอยู่ไม่น้อยถึงวิธีการรักษา แต่วิธีนี้ก็สามารถทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกไว้ใจและเชื่อใจไดอาน่ามากขึ้นครับ แต่การมีอยู่ของไดอาน่าในบ้านหลังนี้ ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่พอใจสำหรับฟิลิกมากนักเพราะเธอมักจะชอบขัดจังหวะเวลาที่ทั้งคู่กำลังจู๋จีกัน ลักษณะงานทั่วไปของไดอาน่าก็คงเรียกได้เต็มปากว่าเป็นแม่บ้านเลยล่ะครับ เธอนั้นพยายามช่วยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารและช่วยจัดของ แต่เราก็จะได้เห็นท่าทีที่แปลกๆของไดอาน่าอยู่นะครับ เธอมักจะชอบค้นห้องนั้นห้องนี้ ดังเช่นในฉากนี้ครับ เธอได้เข้าไปในห้องทำงานของคริสตินเพื่อเข้าไปดูป้ายเสื้อแบรนด์ของคริสติน และอีกอย่างที่เธอได้พบในห้องนั้น คือภาพที่ตัดมาจากหนังสือพิมพ์ ที่พูดถึงคริสตินว่าดีไซเนอร์ผู้สอหาแรงบันดาลใจรอบโลก ประกอบกับรูปของเธอที่ถ่ายกับเด็กสาวปริศนา ซึ่งไดอาน่าก็นั่งจ้องอยู่ที่ภาพนั้นสักพักใหญ่ๆ อาจเป็นไปได้ว่าภาพนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเธออยู่ไม่น้อยไดอาน่ากลับมาที่ห้องของเธออีกครั้ง ครั้งนี้เธอได้ใช้เศษเถ้าจากปล่องไฟ มาเทไว้บนกระดาษหนังสือพิมพ์ และเอามันวางไว้ตรงหน้าห้อง และเธอก็มานั่งคร่ำครวญกับตัวเองว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้กับเธอ ก่อนที่จะปรากฏเป็นเงาบางอย่างลอดผ่านประตู ภาพตัดมาในช่วงเช้าของอีกวันหนูน้อยบ๊อบส์ได้ตัดสินใจขึ้นมาหาไดอาน่าและได้พบกับเศษเถ้าปล่องไฟ ซึ่งที่มันแปลกก็คือ ตรงเศษเถ้านั้นมันได้มีรอยเท้าบางอย่าง ที่คล้ายกับจะเป็นรอยเท้าของเด็กน้อยครับ หนูน้อยบ๊อบต้องลงมาด้วยความตกใจ ตามประสาความคิดของเด็กคงคิดว่าไดอาน่าคงพาลูกของเธอมาที่นี่ด้วย ความรู้สึกขัดใจของฟิลิกยังคงไม่หมดไปครับ เมื่อเช้าวันนี้ไดอาน่าได้เข้ามาถึงในห้อง เพื่อจัด breakfast บนเตียงให้กับทั้งคู่ แม้ว่าทั้งคู่จะรู้สึกซาบซึ้งใจ ที่ไดอาน่าได้ลงแรงทำตั้งแต่ตอนเช้า มาให้พวกเขาทานอาหารเช้าถึงบนเตียงวันนี้ แต่ก็เป็นสิ่งที่ทั้งคู่ไม่ชอบใจอยู่แล้วครับ ห้องนอนมันก็เปรียบเสมือนที่ส่วนตัว ทั้งคู่ก็เหมือนคนทั่วไปที่ไม่ได้ชอบให้คนอื่นเข้ามาในที่ส่วนตัว บวกกับท่าทีของไดอาน่าที่ดูจะแปลกๆครับ เธอเอาแต่กวาดสายตาในห้อง เหมือนกับกำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ วันนี้คริสตินเองก็คิดว่ามันคงอาจจะเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้พาไดอาน่าไปส่งบ๊อบที่โรงเรียน จนกระทั่งคริสตินได้ขับรถออกไปสักพักอาการ panic ของเธอเริ่มกำเริบขึ้นมาอีกครั้ง มันเป็นอาการที่เธอไม่สามารถทำอะไรต่อไปได้ เลยทำให้ไดอาน่าต้องอาสาเดินไปส่งบ๊อบด้วยตัวเอง เหมือนบ๊อบเองก็จะยังคงไม่ชอบไดอาน่าครับ แต่ไดอาน่าก็รู้ดีว่าการที่จะพิชิตใจเด็ก มันก็คงต้องใช้เวลาเป็นธรรมดา แต่ทางด้านคริสตินคงคิดว่านี่คงอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ไดอาน่าจะได้ทำงานของเธออย่างจริง ๆ สักทีทั้งคู่ได้กลับไปที่บ้านอีกครั้ง และได้ประกอบพิธีอะไรบางอย่างโดยวิธีที่เธอจะใช้โหลแก้วที่เต็มไปด้วยน้ำและใช้หลอดดูดเป่าให้เกิดฟองอากาศในน้ำและพบว่าน้ำในขวดโหลที่เธอเป่าลงไป มันเริ่มกลายเป็นสีขุ่นพิธีนี้จะต้องทำไปซ้ำๆจนกว่าน้ำในโหลแก้วนั้นจะเริ่มใสขึ้น จะถือว่าอาการของคริสตินเริ่มดีขึ้น แน่นอนว่าคริสตินยังคงไม่ปักใจเชื่อ ว่าพิธีกรรมนี้มันจะสามารถได้ผลจริงๆ จนเมื่อเธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอรู้สึกสบาย และกระปรี้กระเปร่าขึ้นมากกว่าตอนแรก จุดนี้คริสตินเองก็เริ่มสนใจในตัวของไดอาน่าแล้วล่ะครับ และเริ่มถามไถ่ถึงอดีต ตัวตนที่แท้จริงของไดอาน่าว่าคือใคร เรื่องราวย้อนกลับไปในอดีตตอนที่ไดอาน่ายังคงเป็นไดอาน่าตัวน้อยได้มีหญิงชราคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือที่บ้านของเธอหญิงชราคนนี้เป็นที่รู้จักในนามของอูมูเพราะความเชื่อตามวัฒนธรรมของเธอผู้ที่เป็นอูมูคือผู้ที่มีพลังอันยิ่งใหญ่เขามีพลังในการรักษาและอีกด้านหนึ่งคือพลังในการทำลายแต่ในวันที่หญิงชราอูมูคนนี้มาที่บ้านเป็นตอนที่ตัวเขาอ่อนแอเป็นอย่างมากเด็กน้อยได้พยายามเดินเข้าไปหาอูมูคนนี้จนกระทั่งมันได้มีบางอย่างออกมาจากปากของหญิงชราครับปรากฏเป็นลูกไก่ตัวน้อยและลูกไก่ตัวนั้นก็พุ่งเข้ามาในปากของเธอหลังจากนั้นชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปเธอเอาแต่มุ่งเข้าหาธรรมชาติเหมือนกับว่าเธอรู้จักสมุนไพรและพืชพันธุ์ต่างๆเป็นอย่างดีและเธอก็มักจะได้ยินคำแนะนำจากไกลๆ จนนับตั้งแต่นั้นเธอก็เป็นที่รู้จักจากชาวบ้านชาวช่องในหมู่บ้านของเธอทุกคนแถมพ่อแม่ของเธอยังใช้ตัวเธอเป็นเครื่องมือในการหาเงินออกไปรักษาผู้คนในหมู่บ้านจนเมื่อเวลาผ่านไปสักพักไดอาน่าเริ่มได้ยินเสียงผ่านช่องอากาศเล็กๆอีกครั้งและได้รู้ว่าเธอยังคงไม่สามารถพิชิตใจของฟิลิกซ์ได้แต่เหมือนการคัดค้านของฟิลิกซ์ในครั้งนี้อาจจะไร้ผลกับคริสตินครับพอหลังจากที่เธอได้รับการรักษาจากไดอาน่าคริสตินเองก็รู้สึกได้ว่าเธอมีอาการที่ดีขึ้นดังนั้นเธอเลือกที่จะจ้างไดอาน่าต่อไปจนภาพตัดกลับมาที่ไดอาน่าอีกครั้งเธอได้หยิบกล่องไม้ขีดที่ใส่เห็บหมัดขึ้นมาและฟังเสียงบางอย่างจากสัตว์ตัวนั้นประกอบกับตรงหน้าของเธอที่ก่อนหน้านี้มันคือปล่องระบายควันของตัวบ้านแต่เธอก็มาแทนที่ด้วยแท่นพิธีบางอย่างที่เธอจะวางรูปของเธอและลูกไว้บนนั้นแต่ดูเหมือนเวลาที่คริสตินพยายามเคาะประตูเข้ามาเธอก็มักจะปกปิดแท่นบูชานั้นเพื่อไม่ให้ใครอื่นได้มองเห็นทว่าคริสตินในตอนนี้กลับรู้สึกไว้ใจที่จะให้ไดอาน่าเป็นคนรักษาเธอต่อไปคริสตินพยายามบอกอาการที่เธอเป็นทุกอย่างในตอนนี้ให้กับไดอาน่าได้รู้เพื่อหวังว่าจะให้ไดอาน่ารักษาอาการของเธอให้หายได้จนคริสตินได้รู้ความจริงจากไดอาน่าว่าโรคที่คริสตินกำลังเป็นอยู่นี้มันไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้เธอเองก็ทำได้เพียงแค่รักษาตามอาการเท่านั้นแต่เหมือนว่าเท่านั้นมันก็มากพอสำหรับคริสตินแล้วแหละครับเธอเริ่มเสนอเงินให้กับไดอาน่าได้อยู่ที่นี่ต่อไปแต่พบว่าไดอาน่าไม่ได้ต้องการเงินเลยล่ะครับเหมือนเธอหวังจะให้คริสตินหายจากโรคนี้ได้สำเร็จและเสนอให้คริสตินนั้นเริ่มเข้ากระบวนการที่จริงจังมากกว่านี้ทั้งคู่ไม่รอช้าเริ่มทำพิธีในทันทีและภาพก็ตัดมาอีกครั้งในตอนดึกหนูน้อยบ๊อบได้ตื่นขึ้นมาในตอนกลางดึกและได้พบกับไดอาน่าที่ลอยอยู่ตรงหน้าของเธอตามภาษาเด็กน้อยที่ยังคงไม่รู้อะไรหนูน้อยบ๊อบแทบไม่ได้รู้สึกตื่นกลัวอาจจะเพราะพ่อแม่ของเธอสอนมาดีและไม่ได้รู้สึกกลัวต่อทูตผีแต่อย่างใดเลยแต่เด็กน้อยคนนี้ก็เก็บเรื่องนี้เอาไปคิดอยู่ตลอดครับก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาบอกกับพ่อว่าเมื่อคืนเธอพบว่าไดอาน่ากำลังบินอยู่ก่อนที่ผู้เป็นพ่อจะบอกกับบ๊อบว่าบางทีหนูคงอาจจะฝันไป แต่ด้วยความไร้เดียงสาหนูน้อยบ๊อบกลับถามกับพ่อว่าคนเราสามารถฝันตอนตื่นได้ใช่ไหมครับพ่อประโยคนี้มันก็ทำให้ฟิลิกต้องเสียวสันหลังอยู่ไม่น้อยละครับระหว่างเดียวกันทางด้านคริสตินและไดอาน่าก็ยังคงมุ่งมั่นทำพิธีของพวกเขาต่อไปไดอาน่าได้เริ่มสะสมเก็บผมเลือดและเล็บของคริสตินเอาไว้จนภาพก็ได้ย้อนกลับไปในอดีตของไดอาน่าอีกครั้งหมู่บ้านที่เธอเคยอาศัยอยู่กับสามีและลูกตัวน้อยตอนนี้ได้ถูกทหารในเมืองบุกยึดเพื่อมาใช้เป็นทรัพยากรเมืองของประเทศมันทำให้ครอบครัวของเธอต้องย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองแทนก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ปัจจุบันอีกครั้งคริสตินตื่นขึ้นมาในตอนเช้าด้วยความมึนงงเมื่อพบว่ายาอาการทางจิตของเธอได้หายไปทั้งหมดก่อนที่จะลงมาถามกับไดอาน่าและฟิลิกซ์จนได้รู้คำตอบจากไดอาน่ามาว่าเมื่อวานเธอได้ขอให้ไดอาน่าเอายาของเธอไปทิ้งให้หมดบางทีอาการความจำเสื่อมของเธอคงอาจจะกำเริบอีกครั้งส่วนความสัมพันธ์ของบ๊อบส์กับไดอาน่าก็เริ่มจะดีขึ้นครับบ๊อบส์เองเริ่มจะไว้ใจและชอบไดอาน่ามากขึ้นเพราะเธอมักจะเป็นคนสอนปรับตัวเข้าสังคมและเป็นคนพาบ๊อบส์ไปโรงเรียนเป็นประจำแต่หนูน้อยบ๊อบส์ก็ไม่ค่อยแสดงอาการและความรู้สึกเท่าไหร่มากนักและภาพตัดมายังอีกฝั่งที่คริสตินเมื่อเธอได้เห็นแสงไฟมาจากใต้โต๊ะเธอนั้นพยายามเข้าไปดูว่ามันเป็นไฟจริงๆหรือเปล่าจนกระทั่งไฟที่เธอกำลังเห็นอยู่นั้นมันได้เริ่มลุกโชนอย่างรวดเร็วจนห้องของเธอก็เต็มไปด้วยควันมากมายคริสตินพยายามหนีเอาตัวรอดอย่างสุดความสามารถแต่ที่แปลกก็คือประตูห้องของเธอนั้นมันดันล็อกเองและไม่สามารถเปิดได้จากข้างในเหมือนราวกับเธอถูกขังเอาไว้อยู่ในห้องแห่งนี้เพียงไม่นานฟิลิกก็เปิดประตูเข้ามาจนได้พบว่าทั้งหมดนั้นมันคือภาพหลอนของคริสตินสิ่งนี้มันทำให้ฟิลิกต้องกลับไปครุ่นคิดและปะติดปะต่อเรื่องราวว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แทนที่อาการของเธอจะดีขึ้นหลังจากที่ไดอาน่ามาถึงแต่ตอนนี้อาการเธอมันหนักกว่าเดิมขึ้นไปอีกทำให้ฟิลิกไม่รอช้ารีบขึ้นไปหาไดอาน่าที่ห้องเพื่อคุยเรื่องนี้อย่างจริงๆจังๆไม่รู้ว่าการตัดสินใจนี้มันดีจริงๆหรือเปล่าเพราะฟิลิกเหมือนจะพยายามไล่ไดอาน่าให้ออกไปแต่ก็กลับถูกไดอาน่าไล่ออกมาซะเองครับและบอกกับฟิลิกว่าเราจะคุยเรื่องนี้ในตอนเช้าก่อนที่ฟิลิกจะเดินออกประตูไปเธอก็ได้เตือนกับฟิลิกคำหนึ่งว่าระวังขั้นบันไดเพียงไม่นานหลังจากที่เธอปิดประตูไปนกสีเหลืองตัวน้อยของบ๊อบก็โผบินเข้ามาหาฟิลิกจากที่ไหนก็ไม่รู้วินาทีนั้นฟิลิกได้ทำการปัดนกตัวนั้นสุดแรงจนเหมือนกับว่ามันทำให้นกตัวนั้นต้องตายลงไปเลยครับภาพตัดมาในตอนรุ่งเช้าอีกครั้งหนูน้อยบ๊อบได้จัดงานศพให้กับนกตัวน้อยของเธอและเหมือนว่าบ๊อบจะเริ่มไม่ไว้ใจพ่อกับแม่ของตัวเองแล้วนั่นก็แปลว่าตอนนี้บ๊อบมีเพียงแค่ไดอาน่าเพียงคนเดียวที่เธอนั้นรู้สึกไว้ใจความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็วแต่การรักษาของคริสตินก็ยังคงดำเนินต่อไปทั้งคู่จับมือไขว้กันและหมุนเวียนกันเป็นวงกลมซึ่งวิธีนี้มันก็ทำให้คริสตินเริ่มเห็นภาพบางอย่างเธอหลอนจนขนาดที่ต้องลงไปคุกเข่ากับพื้นไดอาน่าเริ่มเห็นว่ามันท่าจะไม่ดีซะแล้วเลยได้หยุดพิธีนี้ไว้กลางคันเพื่อรักษาสภาพจิตใจของไดอาน่าเอาไว้แต่ผลที่ตามมาคือคริสตินรู้สึกดีอย่างไม่น่าเชื่อในเย็นวันนั้นเธอมุ่งเข้าไปโอบกอดลูกของตัวเองบอกกับลูกว่าแม่กลับมาแล้วและตอนนี้แม่ก็รู้สึกดีเป็นบ้าเลยจนภาพก็ได้ตัดมาในอีกวันระหว่างที่ไดอาน่ากำลังเดินไปส่งบ๊อบส์มันทำให้เธอต้องเผลอนึกถึงลูกของตัวเองในอดีตครับลูกของเธอนั้นเป็นเด็กที่น่ารักสดใส ถือว่าเป็นหัวแก้วหัวแหวนสุดที่รักของเธอจนภาพตัดกลับมาที่บ้านของพวกเขาอีกครั้งด้วยความที่ฟิลิกรู้สึกสงสัยเต็มทนเขาใช้โอกาสนี้ในตอนที่ไดอาน่าไม่อยู่ที่บ้านบุกเข้าไปค้นในห้องของไดอาน่าจนได้พบกับแท่นบูชาของเธอและสิ่งที่ไม่น่าเชื่อประกอบอยู่บนแท่นบูชาของเธอมันคือขวดเล็กๆที่บรรจุเลือดเอาไว้แน่นอนว่าเห็นแบบนี้ก็ต้องรู้สึกไม่ดีทุกคนครับแถมฟิลิกก็ได้ไปเห็นสิ่งของบางอย่างที่สำคัญมากๆซึ่งมันคือขวดยาอาการทางจิตของคริสตินทั้งหมดที่ไดอาน่าแอบซุกซ่อนไว้ใต้เตียงของเธอแต่ตัดกลับมาที่ทางฝั่งไดอาน่าและบ๊อบส์อีกครั้งไดอาน่าได้บอกกับหนูน้อยบ๊อบส์ว่าเดี๋ยวเธอจะพาบ๊อบไปเรียนรู้อะไรบางอย่างจนไปถึงยังทุ่งกว้างแห่งหนึ่งเธอเริ่มเปล่งเสียงแปลกๆออกมาที่มันคล้ายกับเสียงของนกอีกาครับทันใดนั้นนกอีกาพวกนี้ก็เข้ามาหาตัวเธอจนทำให้บ๊อบเองต้องรู้สึกประหลาดใจและเริ่มสนใจในตัวของไดอาน่ามากขึ้นตัดภาพมาที่บ้านอีกครั้งคริสตินกลับมาที่บ้านด้วยความดีใจเนื่องจากดีลครั้งล่าสุดของเธอได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยจนได้มองดูสีหน้าของฟิลิกที่ไม่ค่อยดีมากนักพร้อมกับยาของคริสตินทั้งหมดที่อยู่บนโต๊ะตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มเห็นพ้องกันแล้วว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลกับไดอาน่าอย่างแน่นอนตอนนี้ทั้งคู่เริ่มเชื่อแล้วล่ะครับว่าอาการของคริสตินที่เป็นมาทั้งหมดนี้มันคงอาจจะเป็นของหญิงแปลกหน้าที่เข้ามาในบ้านก็เป็นได้หมายถึงฝีมือของไดอาน่านี่แหละครับแต่ไดอาน่ากลับตอบกลับทั้งคู่ว่าฉันไม่ใช่คนควบคุมมันอธิบายอะไรออกไปก็คงไม่มีประโยชน์แล้วเพราะเธอหมดความศรัทธาในตัวฉันแล้วในที่สุดไดอาน่าก็ถูกไล่ออกไปจากบ้านระหว่างที่เธอกำลังเก็บของอยู่นั้นเธอก็ได้นำของเล่นของบ๊อบไปด้วยรวมทั้งปล่อยเห็บหมัดที่เธอได้เก็บไว้ในกล่องไม้ขีดไฟหนูน้อยบ๊อบเสียใจเป็นอย่างมากที่ไดอาน่าต้องถูกไล่ออกไปเพราะเธอกับไดอาน่าก็เพิ่งจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจู่ๆมาวันนี้ไดอาน่าก็ถูกไล่ไปซะแล้วไดอาน่าจึงเสนออย่างหนึ่งให้กับบ๊อบไว้ว่าถ้าหนูอยากให้ฉันได้กลับมาหนูจะต้องทำอะไรให้ฉันอย่างหนึ่งนะบ๊อบไม่ได้มีการปฏิเสธแต่อย่างใดเลยครับก่อนที่ภาพจะตัดกลับไปในเหตุการณ์ที่ไม่นานก่อนหน้านี้เป็นตอนที่ไดอาน่าได้จากลากับสามีของเธอเป็นครั้งสุดท้ายผู้เป็นสามีได้ถามกับเธอว่านี่ฉันจะไม่ได้พบเธออีกแล้วใช่ไหมไดอาน่ากลับตอบกับสามีของเธอว่าใช่แล้วฉันจะไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้วทั้งคู่นั้นต่างเสียใจและร้องห่มร้องไห้เหมือนกับว่าจะเป็นการจากลาและจะไม่ได้พบกันอีกตลอดกาลครับตัดกลับมาอย่างคริสตินอีกครั้งในระหว่างที่เธอกำลังนอนหลับอยู่ในตอนดึกจู่ๆเธอก็ได้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างตรงเท้าเหมือนว่ามีบางอย่างกำลังจะไต่ขึ้นเข้ามาหาเธอและได้พบว่ามันคือเห็บหมัดยักษ์ก่อนที่เธอจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาและพบว่ามันคือฝันร้ายเธอนั้นได้พยายามเปิดไฟในห้องเมื่อหันกลับมาหาฟิลิกซ์อีกครั้งเห็บหมัดตัวนั้นได้พยายามดูดเลือดฟิลิกซ์กระทั่งฟิลิกซ์ต้องมองเท่งไปเลยครับและแล้วมันก็คือฝันซ้อนฝันอีกครั้งมันเริ่มหลอกหลอนคริสตินซ้ำไปซ้ำมาอาการของคริสตินกลับมาท่าจะไม่ดีอีกครั้งเลือดบริเวณคอที่ถูกเห็บหมัดกัดไว้ก็เริ่มมีเลือดไหลออกมาอีกครั้งจนภาพได้ตัดมาในตอนรุ่งเช้าหนูน้อยบ๊อบได้กลับมาบอกกับแม่ว่าจริงๆแล้วไดอาน่าไม่ใช่คนที่เอายาของแม่ไปซ่อนเพราะหนูเห็นยาพวกนั้นอยู่ในรถของพ่อซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันคือคำขอของไดอาน่าที่ขอกับบ๊อบส์เอาไว้ด้วยความที่คริสเตียนนั้นเชื่ออยู่แล้วว่าคำพูดของเด็กมันไม่มีทางโกหกอย่างแน่นอนและกลับไปโมโหกับฟิลิกซ์อีกครั้งว่ามันคือฝีมือของคุณใช่ไหม ทำไมถึงต้องทำแบบนี้กับฉันด้วย เพราะคนไม่ชอบไดอาน่าใช่ไหมถึงไล่เธอออกไป ฟิลิกเองถึงขนาดไม่มีคำแก้ตัวเลยครับ แม้จะพยายามบอกกับคริสตินว่าบ๊อบนั้นโกหกแต่เธอก็ไม่เชื่อฟิลิกอีกแล้ว จนกระทั่งฟิลิกซ์ได้ตัดสินใจขึ้นไปยังห้องของไดอาน่าอีกครั้ง ในครั้งนี้แหละครับที่ฟิลิกได้ยินเสียงกระซิบของไดอาน่าว่าระวังบันไดด้วย เพียงไม่นานนกตัวน้อยที่เขาปัดออกไปก่อนหน้านี้ได้พุ่งเข้ามาหาตัวเขาจนต้องตกระเบียงลงไป เหตุการณ์นั้นก็ทำให้ฟิลิกสาหัสอยู่ไม่น้อย และต้องถูกพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล กลายเป็นว่าบ้านหลังนี้ก็เหลือเพียงแค่คริสตินและบ๊อบส์และวันนี้ก็ถึงวันที่สำคัญสำหรับคริสติน เธอและบ๊อบต้องเดินทางไปยังสตูดิโอเพื่อถ่ายทำคลิปวิดีโอโปรโมทเสื้อผ้าของเธอครับ ในตอนแรกทุกๆอย่างสามารถเริ่มต้นไปได้สวยเหล่าเด็กน้อยเต้นโปรโมทอย่างเพียบพร้อมนับว่าเป็นโฆษณาที่ดูสดใสมากๆครับ แต่ในระหว่างเดียวกันนั้นทางฝั่งของไดอาน่าเธอเริ่มบรรเลงเสียงเพลงสุดสยองจากของเล่นของหนูน้อยบ๊อบส์และมันก็ยังเป็นผลที่ทำให้คริสตินเริ่มเห็นภาพหลอนครับ เด็กน้อยสุดน่ารักที่กำลังเต้นโปรโมทวิดีโอ เริ่มมีบาดแผลและประกอบไปด้วยเห็บหมัดอยู่บนตัวท่าทีของเด็กๆเหล่านี้ยังคงเต้นตามปกติ เพียงแต่สิ่งที่คริสตินเห็นนั้น มันช่างเป็นภาพที่น่าสะอิดสะเอียนและน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก จุดนี้ก็ทำให้เธอต้องสติแตกอีกครั้ง ทีมงานและบอสของเธอรวมถึงหนูน้อยบ๊อบก็เริ่มรู้สึกได้ว่าแม่ของเธอเริ่มจะมีอาการกำเริบอีกแล้ว เมื่อทั้งคู่กลับมาที่บ้านอีกครั้ง เสียงกริ่งปริศนาก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ใช่แล้วครับมันคือไดอาน่าที่หวนกลับมา บวกกับตอนนี้คริสตินแทบไม่มีที่พึ่งทางใจ เธอร้องไห้ออกมาด้วยความซาบซึ้ง หวังว่าไดอาน่าจะกลับมารักษาเธออีกครั้ง ทั้งคู่ก็ได้เริ่มต้นการรักษาต่อทันที พร้อมเดียวกันนั้นภาพ flashback ของไดอาน่าก็หวนกลับมาอีกครั้ง ไดอาน่ามักจะพาลูกสาวไปยังที่ทำงานของเธอ ซึ่งเธอก็ทำงานอยู่ในโรงงานตัดเย็บครับ จนกระทั่งเราได้รู้ว่า แท้จริงแล้วโรงงานแห่งนี้มันถูกว่าจ้าง โดยบริษัทที่คริสตินกำลังทำงานอยู่ครับ ในวันนั้นคริสตินก็ได้ไปคุมงานอีกด้วย เธอต้องเดินทางมาดูแลควบคุมคุณภาพด้วยตัวเอง ในตอนนั้นคริสตินต้องการผลผลิตที่มากขึ้น และอยากให้การผลิตในโรงงานแห่งนี้รัดกุมมากขึ้น โดยการขอให้แรงงานทำงานหนักขึ้นอีก2เท่า บวกกับขอให้ผู้จัดการของที่นี่ช่วยมาให้โรงงานแห่งนี้มีคนเข้าเพ่นพ่านอยู่มาก เพื่อป้องกันสินค้าขาดหาย และไม่คิดว่าผลของการกระทำของเธอในครั้งนี้ จะส่งผลทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายกับผู้หญิงที่ชื่อว่าไดอาน่าทั้งชีวิตไปเลยครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเที่ยงของวันหนึ่ง เป็นตอนที่แดดร้อนอบอ้าว ประกอบกับโรงงานแห่งนี้ถูกปิดไว้อย่างมิดชิดหนูน้อยของไดอาน่ารู้สึกกระหายน้ำอย่างมากเลยได้ขอกับแม่ว่าให้ออกไปซื้อน้ำมะพร้าวให้หนูหน่อยไดอาน่าเองพยายามขอกับเจ้านายหลายครั้งกว่าที่เขาจะยอมเปิดประตูให้ไดอาน่าออกไป เพียงแต่เธอต้องออกไปเพียงตัวคนเดียว และทิ้งลูกของเธอไว้ที่นี่ ระบบถ่ายเทอากาศของโรงงานแห่งนี้ถือว่าแย่มากๆ มีเพียงแค่พัดลมระบายอากาศเก่าๆตัวเดียว และพัดลมระบายอากาศตัวนี้นี่แหละครับคือตัวปัญหา มันเริ่มลัดวงจรและเกิดสะเก็ดไฟขึ้นมา โรงงานตัดเย็บถือว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี วัสดุส่วนใหญ่ง่ายต่อการติดไฟ จนเกิดการลุกไหม้ของโรงงานอย่างรวดเร็วเหล่าแรงงานส่วนใหญ่ต้องวิ่งชุลมุนกันวุ่นวายแต่แล้วพวกเขาทั้งหมดก็ไม่สามารถออกมาได้ครับเพราะเนื่องจากโรงงานถูกล็อกปิดตายเอาไว้เหตุการณ์นั้นก็ทำให้ต้องสูญเสียผู้คนไปหลายคนและที่สำคัญก็รวมถึงลูกสาวของไดอาน่าด้วยตอนนี้เราก็จะได้รู้นะครับว่าที่มาของสุนัขตัวนั้นมันมาจากไหนแท้จริงแล้วมันคือสุนัขที่เฝ้ารอโรงงานแห่งนั้นและนี่ก็คงอาจจะเป็นตัวแรกของไดอาน่าที่พยายามใช้สุนัขน่ากลัวตัวนั้นไปเป็นตัวแทนในการหลอกหลอนคริสตินครับตัดภาพไปยังเหตุการณ์ปัจจุบันวิธีการรักษาของไดอาน่าเหมือนเริ่มจะบ้าคลั่งขึ้นทุกทีโดยการบังคับให้คริสตินขึ้นไปบนเครื่องจักรเย็บและใช้ภาพลวงตาหลอกหลอนเธอเป็นเหมือนสถานการณ์ที่ลูกสาวของเธอต้องพบเจอครับและบทสุดท้ายของเวทมนต์ไดอาน่ามันคือเวทมนต์การแผดเผาคริสตินและไม่ใช่การแผดเผาเพียงแค่ในความคิดแต่มันรวมถึงตัวของไดอาน่าอีกด้วยแต่มันเป็นเวลาเดียวกันที่ฟิลิกซ์เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาและพยายามมุ่งกลับมาที่บ้านอย่างรวดเร็วสิ่งที่ฟิลิกซ์ได้เห็นอยู่ตรงหน้ามันคือซากเถ้าของคริสตินที่ถูกเผาไหม้เหลือไว้เพียงแค่บริเวณขาที่เธอนั้นสวมรองเท้านำโชคของเธอเอาไว้เพื่อกลับมาดูอาการของภรรยาสุดที่รักแต่อีกด้านหนึ่งทางฝั่งหลังบ้านคริสตินได้พาบ๊อบไปดูอะไรบางอย่างบอกให้บ๊อบนั้นไปรอเธออยู่ที่สวนส่วนเธอได้ขึ้นไปยังดาดฟ้าของบ้านซึ่งสูงประมาณ 4-5 ชั้นครับและในวินาทีนั้นบ๊อบก็ได้นั่งดูไดอาน่าปลิดชีพตัวเองโดยการโดดลงมาและต่อไปคือสิ่งที่สำคัญมากๆครับลูกไก่ตัวน้อยได้ออกมาจากปากของไดอาน่าและพุ่งเข้าไปในปากของบ๊อบชีวิตของบ๊อบเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากนั้นเธอเริ่มเข้าใกล้ธรรมชาติเรียนรู้และรู้จักพืชพันธุ์สมุนไพรโดยมีเสียงจากไกลๆคอยพร่ำสอนเธอและก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Nocebo แม่บ้านหมอผีปี 2022 เพื่อนๆคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้กันบ้างครับให้คะแนนความสยองกี่กะโหลกกันดีเช่นเดิมหากใครชอบหนังแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาให้พวกเรารู้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่พวกเราจะเดินทางไปสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกันสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่กับหนังเรื่องต่อไป Vester Studio สวัสดีครับ